รายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนตุลาคมของสำนักงานเกษตรอำเภอกระทุ่มแบน ในเดือนตุลาคม เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอกระทุ่มแบนได้ลงพื้นที่ตรวจสอบ และจับพิกัดแปลงของเกษตรกรผู้ขอขึ้นทะเบียนแปลงปลูกพืชแปลงใหม่ โดยเป็นแปลงทั้งที่ปลูกดอกรักปลูกผักในตำบลคลองมะเดื่อ ปลูกมะลิที่ตำบลสวนหลวง ปลูกข้าวที่ตำบลหนองนกไข่ และปลูกมะพร้าวปลูกกล้วยทำเป็นบ่อบัวหลวงในพื้นที่ตำบลอ้อมน้อยรวมทั้งสิ้นจำนวน 5 แปลง มีการติดตามการขึ้นทะเบียนข้าวนาปี 2567/68 และติดตามเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการส่งเสริมการเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ข้าวปี 2567 โดยพันธุ์ที่ให้การสนับสนุนแก่เกษตรกรเป็นพันธุ์กข 95 ซึ่งเกษตรกรมีความพึงพอใจกับสายพันธุ์ดังกล่าว และยังมีเกษตรกรอีกจำนวนหลายรายที่ต้องการรับการสนับสนุนเพิ่มเติม เข้าร่วมประชุมโครงการแสดงศักยภาพการผลิตกล้วยไม้จังหวัดสมุทรสาครประจำปีงบประมาณ 2568 ที่จะจัดขึ้นในช่วงเดือนธันวาคมปีนี้ โดยร่วมหารือรายละเอียดการจัดงานรวมกับสมาชิกสหกรณ์ผู้ประกอบการกล้วยไม้ไทยจำกัด ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินกิจกรรมของกลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านดอนไก่ดี พร้อมให้คำแนะนำเรื่องการกำจัดแมลงศัตรูพืชแบบชีววิธี โดยมอบเชื้อแบคทีเรียบีทีในการกำจัดหนอนกระทู้ในแปลงผัก ลงพื้นที่พบปะอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน เพื่อรับฟังปัญหาการทำงานด้านอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน เพื่อให้การทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดหนอนหัวดำมะพร้าว รวมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรจังหวัดสมุทรสาคร เพื่อทวนสอบรายงานสถานการณ์การระบาดศัตรูพืชพร้อมทั้งให้คำแนะนำการป้องกันกำจัดอย่างเหมาะสมในพื้นที่ตำบลบางยาง ลงพื้นที่ติดตามภายหลังการให้คำแนะนำการกำจัดเชื้อราในสวนมะพร้าวที่เกิดขึ้นในช่วงหน้าฝนที่ตำบลท่าไม้ ติดตามพื้นที่การเกษตรที่ตำบลสวนหลวง และตำบลคลองมะเดื่อที่เคยประสบปัญหาน้ำท่วมขังทุกปี เนื่องจากฝนตกต่อเนื่อง เพื่อประเมินความเสี่ยงต่อการเกิดภัยพิบัติด้านพืช ทั้งนี้ประสานเทศบาลให้เข้าให้การช่วยเหลือ ทำให้เกษตรกรสามารถดำเนินกิจกรรมการเกษตรต่อไปได้ ลงพื้นที่ร่วมกับเจ้าหน้าที่กรมวิชาการเกษตรกรมการปกครอง และเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรจังหวัดสมุทรสาครตรวจสอบข้อร้องเรียนร้านจำหน่ายเคมีเกษตรกรณีผู้ร้องเรียนประสบปัญหาการใช้ยากำจัดวัชพืช ในนาข้าวแล้ววัชพืชไม่ตาย ซึ่งมีการสงสัยว่าเป็นสารเคมีปลอมแต่เบื้องต้นพบว่าสารเคมีของทางร้านมีทะเบียนถูกต้องตามพระราชบัญญัติทุกประการ สำนักงานเกษตรอำเภอกระทุ่มแบนดำเนินการจัดประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนงานด้านการเกษตรระดับอำเภอ เพื่อร่วมพิจารณาตรวจสอบความถูกต้อง และรับรองข้อมูลปฏิทินรายเดือนระดับอำเภอ โดยเป็นสินค้าประมง 6 ชนิดปศุสัตว์ 2 ชนิด และพืชอีก 22 ชนิดก่อนนำข้อมูลเข้าสู่ระบบสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรต่อไป ลงพื้นที่เป็นสื่อกลางเชื่อมโยงกลุ่มวิสาหกิจ เพื่อสังคมสถานีแบ่งปัน กับกลุ่มเกษตรกรแม่บ้านนางฟ้าท่าสาว และเกษตรผู้เชี่ยวชาญผู้ใหญ่เทพมงคล เพื่อเข้าร่วมกิจกรรมธนาคารพันธุ์พืช โดยให้เกษตรกรที่มีจิตอาสามีส่วนร่วมในการนำพันธุ์พืช ที่ได้รับการสนับสนุนไปปลูกและแบ่งปันต่อไปให้กับผู้ที่สนใจ หรือนักเรียนในชุมชน เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอกระทุ่มแบน และป้าแม่บ้านช่วยกันบำรุงรักษาต้นไม้กำจัดวัชพืชตัดแต่งกิ่ง และรดน้ำต้นไม้ในพื้นที่สำนักงาน เพื่อให้มีความสะอาดเรียบร้อย และสวยงามเหมาะกับเป็นสถานที่ของราชการเนื่องในวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติปี 2567 หรือกิจกรรม 5 ส เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอกระทุ่มแบนเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาเนื่องในวันสำคัญต่างๆ โดยได้เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ริมคลองแนวลิขิตพื้นที่ตำบลท่าเสาเนื่องในวันนวมินทรมหาราช และกิจกรรมจิตอาสาปรับปรุงภูมิทัศน์พัฒนาสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสถานีไฟฟ้ากระทุ่มแบน2พื้นที่ตำบลคลองมะเดื่อเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอกระทุ่มแบนได้เข้าร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตรและพิธีวางพวงมาลาเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพิธีวางพวงมาลาเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอจบการรายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนตุลาคม เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ